รีวิว one day trip เกาะล้านนะคะ เราพักกันที่โรงแรมเบตันนะคืนละ 300 กว่าบาทเอง ก่อนจะไปเที่ยวนะคะ มีรถไอติมมาขายหน้าโรงแรมต้องกินไอติมก่อน จากนั้นนะจ๊ะไปเขาพระตำหนักสักการะกรมหลวงชุมพรกันก่อนนะคะและข้างล่างกรมหลวงเนี่ยเป็นท่าเรือแหลมบาลีฮายเนาะเราจะขึ้นเรือไปเกาะล้านกันในราคา 30 บาท พอขึ้นเรือเสร็จเนี่ยก็เช่ามอเตอร์ไซค์ราคาวันละ 300 บาทเท่านั้นเองที่นี่น้ำใสมาก เหมาะกับการเล่นน้ำมาก เราเช่ามอเตอร์ไซค์ขับรถรอบเกาะเลยนะจ๊ะ ไปดูทุกหาดเลยค่ะว่าหาดไหนสวยหาดไหนดี แต่สำหรับเราเนี่ยเราชอบหาดเทียนที่สุดแล้วเล่นน้ำสนุกมาก อันนี้คือหาดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะคะ ทีแรกว่าจะมาตกหมึกตกปลาที่หาดนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนมีทางให้เดินป่านะ ได้ไต่ก้อนหินให้ผจญภัยนะคะ feel แบบเดินป่าผจญภัย adventure มากๆ แทบจะสไลด์ตกหินไปแล้วค่ะ ระวังด้วยนะคะ หินลื่นมาก และอันนี้ก็คือแบกเบ็ดไปด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตกนะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่ก้อนหินเยอะมากเลยกลัวว่าเหยื่อจะไปติดที่ก้อนหิน แล้วคือทางไปก็ลำบากก็ยังมุด ยังมุดยังจะพยายามจะไปนะคะ นี่คือใส่ชุดว่ายน้ำพร้อมนะคะ พร้อมมาเล่นน้ำมากๆวันนี้ อันนี้คือจุดชมวิวนะจ๊ะหาดตาแหวนถ้าจะไม่ผิดนะคะ เป็นจุดชมวิว คนส่วนใหญ่เล่นน้ำกันที่นี่ และตรงนี้ก็คือหาดเทียนนะคะ ที่เราแนะนำเพราะ feel แบบว่าฝรั่งมากเมืองนอกมาก feel แบบอันดามันน้ำใสเวอร์ใสมากๆ แต่ว่าปลาเยอะไม่เท่าหลีเป๊ะนะ แต่คือน้ำใสทรายสะอาดทรายนวลเหมาะกับการเล่นน้ำมาก วันนั้นคือเราเล่นน้ำไป 2 ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วก็ออกไปพายเรือตกปลาอีก 2 ชั่วโมงจ้า กลับมาคือไม่ไปโรงแรมคือกล้ามเนื้อล้าตัวจะแตกคนบ้าอะไรพายเรือ 2 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราต่อราคาได้ 2 ชั่วโมง 200 บาท ดังนั้นเราต้องใช้ให้คุ้มนะคะใช้ให้เต็มที่กับเงินทุกบาททุกสตางค์เราโดยที่ลืมสังขารนะคะ น้ำมะม่วงแก้วละ50 60 ไม่แน่ใจ ตอนกลางคืนกลับมากินข้าวบนฝั่งนะคะ ร้านข้าวต้มนะจ๊ะ อาหารก็คือดีดีต่อ